โรงเรียนบ้านคำหมื่น ตชด.อนุสรณ์ ตั้งอยู่ที่บ้านคำหมื่น หมู่ที่ เจ็ด ตำบลไคสี อำเภอเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เจ็ดสิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา แปด คน บริหารงานโดย ดอกเตอร์ทอฝัน ภักดีภูมิเมธี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านคำหมื่น ตชด.อนุสรณ์ การพัฒนาคุณภาพตามนโยบายของ สพป.บึงกาฬ ห้า จุดเน้น ด้านผู้เรียน ผู้เรียนได้รับการส่งเสริมระเบียบวินัยและปลูกฝังวินัยด้านความรับผิดชอบ โดยมอบหมายให้ดูแลรักษาความสะอาดสภาพแวดล้อมของโรงเรียนตามเขตพื้นที่ ผู้เรียนมีนิสัยใฝ่เรียนรู้ มีมารยาทที่ดี โดยใช้แนวทางวิถีพุทธวิถีธรรม ส่งเสริมจริยธรรมอันดีงาม ผู้เรียนได้รับการสนับสนุนส่งเสริมความรู้ความสามารถด้านต่างๆ ตามความถนัดของผู้เรียน เช่น ด้านดนตรี ด้านกีฬา ด้านทักษะวิชาการ โดยสามารถสร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนได้ทั้งในระดับกลุ่มเครือข่าย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับจังหวัด
โอเค ต่อไปหมวดอะไรคะ
โรงเรียนจัดกิจกรรมการเรียนการสอนแบบ Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
สมุนไพรใช้บำบัดและรักษาโรคบางชนิดได้อีกด้วย
สามารถอ่านออกเขียนได้
เช่นไข้หวัด ร้อนในแผลอัก
และผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม เป็นต้นไป มีความสามารถทางด้านคณิตศาสตร์ คิดเลขเป็น ผ่านการจัดการเรียนการสอนที่หลากหลาย ด้านครู ครูเน้นการเรียนการสอนที่ให้ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ และเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญตามแผนการสอน มุ่งเน้นการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ ทักษะกระบวนการคิด วิเคราะห์ และคิดคำนวณ ส่งผลให้นักเรียนโรงเรียนบ้านคำหมื่น ตชด.อนุสรณ์ มีผลการทดสอบอ่าน อาร์ ที เอ็น ที และการสอบ โอเน็ต ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา สูงกว่าระดับประเทศทุกรายการ ด้านผู้บริหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนบริหารงานผ่านรูปแบบคำหมื่น เอส เอ็ม ซี อาร์ โมเดล โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง รวมถึงชุมชน เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนพัฒนาศักยภาพด้านวิชาการและคุณภาพชีวิต เป็นบุคคลที่มีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับของสังคม ด้านห้องเรียน ห้องเรียนสะอาดเรียบร้อย มีการจัดทำสื่อการเรียนรู้ตกแต่งห้องเรียนที่หลากหลายและสวยงาม เพื่อให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง เป็นไปตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียน ร่มรื่น สวยงาม สะอาดตา น่าอยู่ น่าเรียน อัตลักษณ์ของโรงเรียน สุขนิสัยดี มีมารยาทงาม ด้านโรงเรียน โรงเรียนมีอาคารเรียนและห้องน้ำที่พร้อมใช้งาน สะอาด ปลอดภัย ถูกสุขลักษณะ มีกล้องวงจรปิดครอบคลุมบริเวณโรงเรียน อีกทั้งโรงเรียนดำเนินการจัดเมนูอาหารตามระบบจัดเมนูอาหารกลางวันไทยสคูลลันช์ เพื่อให้นักเรียนได้รับประทานอาหารที่ครบห้าหมู่ โรงอาหารสะอาด โต๊ะเก้าอี้นั่งรับประทานอาหารเพียงพอ มีน้ำดื่มที่สะอาดให้บริการ โรงเรียนบ้านคำหมื่น ตชด.อนุสรณ์ ได้ดำเนินการตามนโยบายจุดเน้นเป้าหมาย การพัฒนาคุณภาพอย่างยั่งยืน เพื่อให้นักเรียนเกิดการพัฒนาสมอง จิตใจ ทักษะการปฏิบัติ ทักษะชีวิต และสุขภาพ คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ผู้ปกครอง ชุมชน จะร่วมมือกันพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้โรงเรียน สวยงาม สะอาดตา น่าอยู่ น่ามอง น่าเรียน อย่างยั่งยืนต่อไป